สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับวันนี้มาถ่ายคลิปเด้อพี่น้องครับ เปิดตัวมือแช็กใหม่ครับ เปิดตัวมือแช็กใหม่ ผู้อันมาซอยอาจารย์ใจครับ เหมือนพูดใกล้ครับ ผมนี่แหละ <laughs> ถึงใจหลายพี่น้องเอ้ยครับ ผมเป่างานแรกอยู่ <coughs> งานพระเอกเกตกฤษดาอยู่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับ หลังจากที่น้องเดียลงไปแล้วครับ22วัดฟางขอนแก่น <coughs> วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีอันงามครับพี่น้องครับ เปิดตัวมือแซกคนใหม่ครับ ผมนี่แหละแซกตัวนี้แหละพี่น้องครับที่เอามาสมัครมือแรก นะครับนี่โอ้ย ได้ใช้งานดีๆแล้ววันนี้เอ้ยดีใจหลาย นี่ได้ใช้งานดีๆแล้วครับนี่ แต่ว่าเฮาก็บ่ถิ่มมันเก่าครับนี่เล่นคีย์บอร์ดคือเก่าพี่น้องครับเล่นสองงานพร้อมกันนี่แหละ ผู้ใดคิดว่าข้อยบ้าก็ข้อยก็เป็นละเด้แต่ว่าข้อยบ่ทันได้แสดงตัวตนซื่อๆ <laughs> ความสุขเนาะพี่น้องความสุข ความสุขของข้อยตัว ข้อยเฮ็ดหยังบ่คือบ้านคือเมืองเขาดอก นี่แหละ มาตรฐาน นี่พี่น้องครับตอนนี้เป็นนี่มือนี่งานฟรีครับ งานฟรีวัดโกกกาก วัดโกกกาก
ปรับเพื่อนได้เลย
นี่ครับ สุดยอดแฮง อันนี้ก็ ผมก็ย้ายมาอยู่ฝั่งพี่ครับเพราะว่าสะดวกในการจัดเก็บอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าขาผมสิหลายจักหน่อยเด้พี่น้องเนาะ นี่ ขานั่นขานี่มันก็หลายอันนะ เนี่ยมันหลายอัน พี่น้องก็เริ่มลังมาแล้วหลายๆครับ FC สาวน้อยหลายแฮง นี่ก็ทีมงานเครื่องเป่าเฮา ข้างหลังก็สิเป็นหนองน้ำพี่น้อง หนองน้ำครับ เพิ่นบอกที่แรกผมนึกว่ามันแม่น้ำอิหยังครับแม่น้ำท่าจีน ท่าสลอมท่าจีนท่าหยังแนว แต่ว่าบ่แม่นท่าคันโทนแน่นอนครับเพราะอยู่กาฬสินธุ์ <laughs> อันนี้เฮาอยู่ วัดโกรกกราก วัดใหญ่ครับ ที่แรกผมนึกว่าทางด่วนอันนี้ไหม แต่ว่าบ่แม่นเด้มันเป็นอัน เพิ่นยื่นออกมาเนาะเป็นถนนข้างหน้า เพิ่นยื่นออกมาจากโบสถ์เพิ่นว่าได้ขึ้นไปเบิ่งโบสถ์ใหญ่เพิ่นอยู่ โบสถ์ใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ทางพุ่นครับสิเป็นหนัง นะครับเป็นหนังฝั่งพุ่นเป็นลิเกครับทางพุ่นเป็นลิเก ผมไปขอเพิ่นเต้ยแม่ฮ้างเพิ่นด่าผมว่าซั่น เพิ่นบ่ให้ข้อยเต้ยแม่ฮ้างเพิ่นบ่ตินี่ให้แหม ขอลิเกเต้ยแม่ฮ้างมหาเสน่ห์แหม แต่ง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  โอ้ยเนาะว่าไปเที่ยวตะเดียน มื้อนี้งานฟรีครับพี่น้องครับผู้ใดที่อยู่ใกล้ไกลบริเวณ <coughs> อำเภอเมืองครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้อยู่ไกลหม้องใดก็มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยครับฟ้าวมาจับจองที่นั่งครับตอนนี้ใกล้ก็เต็มแล้ว นะครับจองเต็มแล้วพี่น้องหลายแฮง คนจักมาแต่ไสเนี่ยก็สิมาแต่หม้องนี้ล่ะมันก็แต่อยู่นี่คนก็หลายแล้วครับร้านค้าก็หลายคือกันพี่น้องหลายเต็มวัดเลย แล้วก็ห้องน้ำ อยู่หลังฮ้านสะดวกครับนี่เยี่ยมลืมอยู่หลังฮ้าน ห้องน้ำสะดวกดีดีพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อเปิดตัวมื้อแรกของอันศิลปินหน้าใหม่ของสาวน้อยเพชรแพงครับจะไปขึ้นลำเพลินโชว์2ครับ ไปขึ้นสาวน้อย2น้องฮักแพงเพชรบ้านแพง อายุ16ปี เป็นศิลปินน้องใหม่นะครับ เจริญตามรอย น้องอุ๋งอิ๋งเฮาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลไอดอล เป็นไอดอล เจ๊น้อยเขาก็สิไปรำถวายพี่น้องครับเจ๊น้อยนำมารำถวาย2 ทุ่ม นะครับตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆนะครับทุ่มกว่าๆ ไฟบูบาบทั้งคุณก็สิเป็นหนังนะพี่น้องเป็นหนัง ภาพยนตร์ นะครับเป็นภาพยนตร์ ก็สิสวนเสียงสั่งม่วนเปิดตุ้มตั้มตั้มเสียงกันอยู่ละม่วนคือหยังเนี่ย นะครับเป็นงานใหญ่พี่น้องครับวัดเพิ่นก็กว้างๆใหญ่ๆนะครับสถานที่อาจจะคับแคบจักหน่อยเพราะว่าพื้นที่แต่ละไอ้หม้องแสดงเพิ่นก็ มันน้อยฮะ นนทบุรี แม่น นี่ครับ ไกลจากนี้อยู่คนละฟากกัน โอ้ นครปฐมอยู่ฝั่งใดวะจำบ่ได้กัน ก็สิบ่ไกลดอก จำบ่นี่ล่ะ เนี่ยโอ้ย นี่ล่ะพี่น้องครับโอ้ยเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้ย่างไทยเด้อพี่น้องครับอธิบายคลิปไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ หน้าเวทีนะครับนี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีครับ
เจ้าว่าข่อยแปลกบ่
แปลกหม้องใดครับ
ที่แรกข่อยหิวข้าวแห้งๆ กินหลายๆอิ่มเนี่ย
นั่นแล้ว ให้กินน้ำให้กินดิ
เนี่ยข่อยกำลังสิไปลองเบิ่งอยู่นี่
นั่นแล้ว ท่านบ่กินแค้นดิ ท่านบ่กินน้ำแค้นดิแค้นเข้า
ข่อยต้องไปแก้แค้น
แม่นไปแก้แค้นด้วยการกินน้ำ <laughs> <laughs> ว่าไป เอาพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับมื้อนี้ครับ มาเปิดตัว ผมนี่แหละนะครับ ได้ช่วยทั้งสองทางนะครับ คีย์บอร์ดก็ช่วยอาจารย์ทินช่วงคอนเสิร์ตนะครับ ช่วงลำก็สิเป็นผมช่วยกับอาจารย์ใจนะครับ เพราะช่วงนี้ก็อยู่จั่งซี้ไปล่ะพี่น้องครับ ได้ฝึกฝน ฝึกฝนสองอย่างไปในอันเดียวกันครับ two in one ครับพี่น้องนะครับ เป็นการฝึกฝน มันก็สิเป็นไปนำกันนั่นล่ะ นะครับ จั่งใดก็ฝากกำลังใจครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องครับ ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ก็บ่ทันได้มีปฏิกิริยาในการที่จะอัปเดต หรือว่าลงคลิปอิหยังแต่ใดๆครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นการไลฟ์สดต่างๆนานาให้พี่น้องได้ติดตามรับชมครับ เพราะว่าช่วงนี้เวลานอนน้อยซะเหลือเกินนะครับ ก็อยากพักผ่อนเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะได้เฮ็ดงานเต็มที่นะครับ ร่างกายเป็นสิ่งสำคัญนะครับพี่น้อง ถ้าได้เสียเงินเข้าคลินิกเทื่อหนึ่งนี่เปลืองครับ ค่าตัวได้เป็นหมื่นก็เบิดครับพี่น้องนะครับ อย่าเอาเงินไปถิ่มกับร่างกายเจ้าของหลายครับ เบิ่ง เฮาก็เอาตามที่เฮาสมมาพาควรพี่น้อง บ่ได้เอาถึงขั้นว่าบ่ได้หลับบ่ได้นอนแล้วเฮ็ดงานบ่ได้ มันจะเสียงานทั้งสองอันเลยพี่น้องครับ เฮาเอาหน้างานให้ดีที่สุดไว้ เพราะว่าผลงาน เฮามีผลงานปุ๊บ งานก็จั่งสิตามมาพี่น้องครับ ตอนนี้ก็นะครับ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกันครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์คือเก่านะครับ คลิปนี้ก็บ่ได้ไปไส บ่ได้ย่างพร้อม มายืนเว้าพี่น้องฟัง อธิบายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ <laughs> จั่งใดก็บ่ลืมลูกลืมหลานก็ดีใจแล้วครับ บ่ลืมลูกลืมหลาน ให้กำลังใจกันคือเก่านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปต่อไปครับ อาจจะอัปเดตเรื่อยๆครับ มีหยังสิอัปเดตก็สิอัปเดตพี่น้องเบิ่งนะครับ พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ